โรงพยาบาลพระยืนจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้มีความหรรษาโดยเน้นสร้างสุขให้กับคนงานเห็นคุณค่าของชาวบ้านจนเกิดความเชื่อมโยงระบบบริการในการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลและชุมชน
โรงพยาบาลพระยืนของเราคือเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะคะ มีคนมารับบริการเยอะ แต่ในขณะเดียวกัน ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ยิ้มแย้มเป็นกันเองเอาใจใส่คนไข้ คือเรามีทั้งความหรรษาในขณะเดียวกันเราก็มีมุมมองในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เริ่มจากการสัมผัสมองให้เห็น ชื่นชม และใช้ประโยชน์จากคุณค่าของความหลากหลายทางสังคม และการนำวิถีชีวิต ความเชื่อ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามาบูรณาการในกระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วย โดยการจัดสิ่งแวดล้อมที่ดี ภายในโรงพยาบาลให้สะอาด สะดวก ปลอดภัย และสวยงาม เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ มีศาลามิตรภาพไว้ให้ผู้ป่วยหรือญาติได้พักผ่อน ทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนอยู่กับบ้าน
เมื่อก้าวเข้ามาอยู่สู่โรงพยาบาลพระยืนแล้ว คุณภาพจะเกิดต่อจนถึงบ้านจนถึงชุมชน จากการทำงานเป็นทีมของเราค่ะ
ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษา และฟื้นฟูสภาพร่างกายในกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุทางสมอง กลุ่มคนพิการ จนผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเหมาะสม เกิดเป็นภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
โรงพยาบาลพระยืนนะคะ ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของเหมือนกับดูแลสุขภาพมากเหมือนกับสำรวจให้กำลังใจ แล้วก็พยายามผลักดันให้หนูออกจากกรอบสี่เหลี่ยมที่ตัวเองก็เหมือนคิดว่ามันเหมือนกับโลกภายนอกมันยังกว้าง ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นเขาก็เข้ามาผลักดันเข้ามาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าโรงพยาบาลพระยืนไม่ได้รับโอกาสจากสรพ ก็คงไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ พวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณสรพเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสเรา เราจะพัฒนางานคุณภาพต่อไปเรื่อยๆไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาจะทำให้คุณภาพการบริการที่ดี แล้วก็คนที่จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ก็คือประชาชนที่มาใช้บริการ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลพระยืน และพวกเขาเหล่านี้จะยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนผู้รับบริการ